สวัสดีนักลงทุนนะครับ ก็กลับเข้าสู่รายการ Coffee Break นะจากหลัก ทรัพย์กรุงศรีนะภาพรวมนะทั้งไทยและต่างประเทศกันนะไปเริ่มต้นที่ตลาดต่างประเทศกันก่อนนะวันนี้เอเชียค่อนข้างที่จะสดใสนะ จะมีประเทศญี่ปุ่นที่เรียกว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะปิดทำการนะครับวันนี้เกาหลีใต้นะบวกขึ้นมา 1% นะ 5,354 จุดนะคอสปีนะ ไต้หวันนะบวก 1.6% นะอยู่ที่ 33,600 จุดนะฮ่องกงฮั่งเส็ง บวก 0.35% นะ 27,277 จุดนะจีนอยู่ที่ 4,136 จุดนะ ตัว SSEC นะบวกขึ้นมา 0.2% นะ รวมถึง ตลาดในกลุ่ม Tips Market ด้วยนะทั้งฟิลิปปินส์อินโดนะครับ มาเลเซียก็บวกนะ บ้านเรานะบวก 4 จุดนะ 0.33% นะอยู่ที่ 1,415 จุดนะสำหรับ Set Index นะ ถ้าไปดูในส่วนของ ราคาน้ำมันกันบ้างนะราคาน้ำมันก็ บวกขึ้นมา 0.37% นะอยู่ที่ 64.37 เหรียญนะตัว Brent อาตะกี้เป็น West Texas นะตัว Brent เองก็อยู่ที่ 69.19 นะบวกขึ้นมา 0.26% เช่นเดียวกันนะราคาทองคำนะบวกขึ้นมา 0.59% นะอยู่ที่ 5,057 เหรียญนะ วันนี้บวกขึ้นมา 29.79 เหรียญนะ ก็ส่วนใหญ่แล้วอยู่ในแดนเขียวหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นต่างประเทศหรือว่า commodities ก็ตาม นะทีนี้เรากลับมาที่ ตลาดหุ้น ไทยนะ ตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าเนี่ยปิดตลาด ภาคเช้าเพิ่มขึ้น 4 จุดนะอยู่ที่ 1,415 นะก็ต้องบอกว่า กลุ่ม domestic play นะเป็นกลุ่มที่ นำตลาดในช่วงนี้นะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าคาดว่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของ นโยบายของรัฐบาลชุดใหม่นะไม่ว่าจะเป็น กลุ่มโรงไฟฟ้านะฮะกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะแล้วก็ กลุ่ม ขออภัยนะ กลุ่มค้าปลีกนะซึ่ง ก็ต้องบอกว่า หุ้นขนาดใหญ่ที่ปรับตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้ในทั้ง 2-3 กลุ่มเนี่ย เรียกว่าเริ่มชะลอการขึ้นลงนะแต่ยังไม่ถึงกับปรับตัวลงนะก็คือนิ่งๆอยู่นะ บางตัวอาจจะยัง outperform อยู่แต่เริ่มมีหุ้นที่ มีไซส์กลางๆเล็กๆขยับขึ้นมาบ้างนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศการซื้อขายที่เกิดขึ้นนะแต่หุ้นที่เรียกว่าปรับขึ้นเด่นหรือว่านำตลาดนะในช่วงเช้านะ ถ้าเราไปดูตัวของ Impact กันนิดนึงนะ ก็จะมี Delta นะ Delta เนี่ยอยู่ที่220 บาทนะบวกขึ้นมา 2.95 บาทหรือว่าบวกขึ้นมา3 บาทนะมีผลจาก Index ประมาณ2เกือบ3จุดนะตัวกราฟเองขึ้นมาบาท25นะอยู่ที่56 บาท True ปรับขึ้นเด่นเลยนะฮะอยู่ที่ 13.4 นะขึ้นมา40 สตางค์นะตัว CPX เองก็ขึ้นมานะ40 สตางค์เช่นเดียวกันอยู่ที่ 16.8 และตัว OR นะขึ้นมา ที่ 14.2 นะบวกขึ้นมา30 สตางค์นะส่วนที่ปรับตัวลดลงมาจะเป็น Advance นะลบมา8 บาทนะอยู่ที่383 AOT ลบมา1 บาทอยู่ที่ 56.5 นะ KBank อยู่ที่193นะลบมาบาท50 SCB นะอยู่ที่ 139.5 นะลบมา1 บาทนะและปตท.สผ.ลบมา50 สตางค์นะอยู่ที่129นะอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าถ่วงดัชนีวันนี้นะครับ ทีนี้เราย้อนกลับไปนะที่ประเด็นนะที่เรียกว่า มีความน่าสนใจนะทั้งในต่างประเทศและในประเทศนะ ในต่างประเทศเองเนี่ยก็มีประเทศจีนที่ประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะชะลอตัวลงนะสู่ระดับ 0.2% นะจากระดับ 0.8% อันนี้ต่ำกว่า consensus คาดไว้ที่ 0.5% นะ แต่ว่าถ้าเพิ่มถ้าเรียกว่าถ้าเทียบเป็น month on month เนี่ย ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะเพิ่มขึ้น 0.2% นะถ้า ก็เรียกว่าเท่าๆกับเดือนธันวาที่ผ่านมานะ อย่างไรก็ตามนะตัวของฝั่งดัชนีราคาผู้ผลิตนะ PPI เนี่ยนะเป็นเรียกว่าเป็นเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตนะ เรียกว่าติดลบลดลงนะจาก1 ลบ 1.4 เนี่ย จากลบ 1.9% เนี่ยเป็นลบ 1.4% อันนี้ก็บ่งชี้ว่า มาตรการ ควบคุมในเรื่องของ supply นะ ส่วนเกินในภาครัฐเนี่ยเริ่มส่งผลบวก นะกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะทำให้แรงกดดันด้านเงินเฟ้อผังผู้ผลิตเนี่ยลดลงนะ อันนี้ก็เป็นบวกกับ จิตวิทยาการลงทุนในตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงนั่นเองนะก็จะเห็นว่าหุ้นจีนและฮ่องกงเนี่ยบวกขึ้นมาอ่อนๆนะ ในประเทศเราก็มีนะก็มีประเด็นในเรื่องของหุ้นกันกุลนะที่ มีการตั้งเป้านะว่ารายได้เนี่ยจะโตทะลุ 10,000 ล้านนะ ในปีนี้นะครับซึ่งเป็นผลมาจาก ตัวของ growth ที่เกิดขึ้นนะรวมถึงระยะสั้นเองเนี่ยมีในเรื่องของ sentiment จาก โครงการ Solar Rooftop นะของ ทางรัฐบาลนะช่วยหนุนนะซึ่งนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเราเนี่ย นะให้เป้าราคาทางด้านพื้นฐานไว้ที่ 2.2 บาท 60 สตางค์นะอันนี้เป็นส่วนของกันกุลนะครับ มาดูทิศทางในช่วงบ่ายกันบ้างนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะตัวของ Sendex เองก็คิดว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ 1,405 จุดถึง 1,425 จุด ก็เรียกว่า มันเริ่มที่จะลดช่วงบวกลงมานะแต่ยังบวกอยู่ นะยังเดินหน้าบวกอยู่เพียงแต่ว่า มันบวกไม่เท่ากับเมื่อ2วันที่แล้วนะ แล้วถ้าไปดูดีๆเนี่ยเรื่องของวอลุ่มการซื้อขายนะ เรียกว่ามีการปรับตัวถอยลงมาด้วยนะครับคือถ้าเราดูจังหวะที่หุ้นมีการไต่ระดับขึ้นไปจนถึงโซน 1,415 จุดณ ปัจจุบันเนี่ยนะแต่วอลุ่มนะลดลงจาก 100,000 ล้านบาทนะ ลดลงมาที่ 70,000 นะต้องดูวันนี้เนี่ย จะจบที่เท่าไหร่นะซึ่งครึ่งวันเนี่ยประมาณสัก 35,000 นะก็อาจจะใกล้ๆกับเมื่อวานนะหรืออาจจะลดลงกว่าเล็กน้อยนะแล้วก็ต้องลุ้นดูในส่วนของ วอลุ่มการซื้อขายแต่มันก็เห็นในเรื่องของ divergence นะที่เกิดขึ้นเล็กน้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เลย ได้บอกตั้งแต่ช่วงเช้าว่าเจอกับภาวะ overbought นะแล้วถ้าวอลุ่ม ไม่ได้เร่งขึ้นแบบกลับมาแบบ เหมือนช่วงที่ขึ้นมาแสนล้านเนี่ยโอกาสที่จะเล่นขึ้นผ่านแบบเร็วๆเนี่ย นะมันอาจจะยังยากกว่านะมันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการย่อตัวนะครับซึ่ง ตัว Index เองก็ถือว่าแข็งแรงพอสมควรนะเพราะตอนนี้ตัวของ Index เนี่ยเล่นลอยขึ้นมาแต่ว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย ไล่ตามไม่ทันแต่กำลังพยายามที่จะขยับขึ้นตามอยู่นะเส้นที่ใกล้ที่สุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 1,390 นะก็ขึ้นมาแมทกับแนวรับในช่วงเช้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเริ่มเห็นจุดรับที่ชัดเจนมากขึ้นนะนับจากนี้ไปนะตลาดอาจจะแกว่งตัวรอให้ตัวของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยค่อยๆไล่ตามขึ้นมา ส่วนของ ปัจจัยที่ ยังหนุนตัวเซ็นเด็กในช่วงบ่ายนะก็คงจะเป็นเรื่องของ หุ้นที่ เป็น Big Cap นะ ยังนำตลาดอยู่นะครับส่วน หุ้นที่ laggard play เนี่ยที่ เรียกว่าปลด เรื่องของ overhang ไปแล้วนะครับเรื่องของเทคนิคด้วยนะที่หลายๆตัวเนี่ยเบรกผ่านเส้นค่าเฉลี่ย EMA 200 วันขึ้นมานะ มันก็ช่วยหนุนให้บรรยากาศการซื้อขายนี่คึกคักขึ้นนะแล้วรวมไปถึงหุ้นแถว2แถว3เริ่มกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะก็คือไซส์กลางๆเล็กๆเนี่ยเริ่มขยับขึ้นนะสลับบ้างนะจากก่อนหน้านี้ที่หุ้นใหญ่เนี่ยขยับขึ้นมาก่อนนะแต่ว่า top pick ในช่วงบ่ายนี้ยังเน้นในหุ้นที่ได้ประโยชน์จาก นโยบายภาครัฐเป็นหลักนะก็คือตัวของ CPALL นะ CPX แล้วก็อมตะนั่นเองนะ ถ้าเราไปดูในส่วนของหุ้นทางด้านเทคนิคบ้างนะก็คือตัว PR9 กับ Cococo นะก็จะเป็นเรียกว่า เริ่มเป็นกลางเล็กมากขึ้นนะหลังจากที่หุ้นใหญ่มันค่อนข้างตึงนะเราก็เน้นหุ้นโซนล่างนะเห็นหุ้นที่เริ่มมีสัญญาณกลับตัวแล้วก็ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะ PR9 นะไปดูตัวแรกกันนะก็ต้องบอกว่า PR9 เนี่ย จริงๆงบเขาไม่ได้แย่นะ งบเขาถือว่าดีด้วยซ้ำไปนะ จะเห็นว่าตัวของ รายไตรมาสเนี่ย นะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเกาะระดับ200ล้านนะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย100กลางๆเท่านั้นเองนะ ยังถือว่าทำได้ค่อนข้างดีอยู่นะทำได้ค่อนข้างดีนะ ในช่วง3ไตรมาสที่ผ่านมา 3-4 ไตรมาสที่ผ่านมานะก็ถือว่าทำได้ดี นะก็ ราคาลงมาลึกนะแล้ว สัญญาณการกลับตัว ของ PR9 เนี่ย เกิดขึ้นนะในลักษณะที่เป็น invert head and shoulder นะ คือถ้าเราดูเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะที่เป็น invert head and shoulder แบบนี้นะ แล้วเริ่ม พยายามที่จะ break out ขึ้นมานะ คือการ break out ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะขึ้น มาปิด โซน gap ด้านบนนะ โซน gap ด้านบนเนี่ยความจริงมันไล่เรียงตั้งแต่ 20.1 ไปจนถึง 20.3 เนี่ย มีโอกาสที่จะขึ้นมา test นะ รวมถึง volume และ indicator ที่เป็นบวกด้วยนะ RSI เนี่ย 60% แล้วก็ MACD เนี่ยอยู่เหนือแกนศูนย์นะ volume มีขยับขึ้นเริ่มขยับขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าน่าจะเป็น sideway up ขึ้นไป แบบนี้นะครับ โดยสรุปนะ เราเปิด กว้างในเชิงเทคนิคมากขึ้นนะก็คือให้แนวต้านไว้ 20.5 นะ 20.5 นะ แน่นอนหลักขึ้นมาชน gap แล้วอาจจะเลยขึ้นไป test กับ high ด้านบนนะเลยให้แนวต้านวางไว้ 20.5 แล้วก็ใช้แนวรับที่ 19.6 นี่แหละจุด stop loss ก็คือ 29.3 นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะเป็นโคโคโค่นะโคโคโค่ก็คือ น้ำมะพร้าวนั่นเองนะต้องบอกว่าเข้าหน้าร้อนแล้วนะแล้วก็ นักท่องเที่ยวจีน คือนักท่องเที่ยวแหละนะคือชื่นชอบอยู่แล้วในเรื่องของน้ำผลไม้โดยเฉพาะน้ำมะพร้าวแล้วก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะชื่นชอบเป็นพิเศษ นะ เข้ามาไทยเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะในช่วง Golden Week นี้นะ มันก็เป็น sentiment เชิงบวกนะจริงๆไม่ได้เป็นเฉพาะหุ้นน้ำมะพร้าวหรอกหุ้นเครื่องดื่มก็เริ่มขยับขึ้นมากันในช่วงนี้นะ มันก็เป็น sentiment นะที่เป็น catalyst หนุนในระยะสั้นนะตัวโคโคโค่เองเนี่ย ปัจจุบันนะอยู่ที่6บาทนะ อาจจะเริ่มเห็นการ break out ขึ้นมา เริ่ม break out ได้ ทำ high ใหม่ทำ high ในรอบสัปดาห์นะ ตัวของ indicator เนี่ยสนับสนุนทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็น stochastic RSI หรือ MACD ก็ตาม แล้ว volume เริ่มขยับขึ้นด้วย ครับก็ ถ้าเราลอง map ในส่วนของ แนวรับแนวต้านนะก็จะเห็นว่ามันจะมีโซน ประมาณสัก 6.3 นะ เริ่มที่จะทำหน้าที่เป็น แนวต้านถัดไปก็มองว่าตัวของ โคโคโค่เนี่ยน่าจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะคือหลังจาก low เริ่มยกแล้วเนี่ยเริ่มทำ high ใหม่เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเล่นขึ้นนะแล้วโอ้ต้องดูเส้น200วันยังค่อนข้างไกลนะเส้น200วันเนี่ย 6.75 นะ มีโอกาสที่จะค่อยๆซิกแซกขึ้นไปนะ test แนวต้านทีละ step นะ โดยสรุปนะ โคโคโค่นะ แนวรับ 5.9 นะแนวต้าน 6.3 แล้วก็จุด stop loss 5.7 อันนี้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราตอบคำถามนักลงทุนเลยนะ พอดีว่าเห็นมี หลายคำถามเลยนะครับเดี๋ยวผมไป ไวๆนิดนึงแล้วกันนะตัวเนอนะ เนอเองก็ 4.88 นะหุ้นขยับขึ้นเนี่ยทุกเส้นแล้วนะก็แนวต้าน 4.98 นะ แนวรับ 4.82 นะจุด stop loss ก็คือไม่ควรหลุดต่ำกว่า 4.74 นะครับตัวโมโน ก็ต้องบอกว่ายังไม่ดีนะเพราะว่ายังเล่นต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยอยู่นะ เชื่อว่ามีตัวอื่นที่น่าสนใจกว่านะตอนนี้ก็เป็น wait and see ไปก่อนนะต้องรอมันเบรกบาท18ขึ้นมาก่อนนะถึงจะเริ่มมีโมเมนตัมนะ PM นะฮะ PM ก็คือเบรกแนวต้านมาแล้วนะ 12.5 นะครับ อาจจะต้องบอกว่าเป็นหุ้นปันผลนะ ก็ หุ้นปันผลก็อาจจะมีแรงเก็งกำไรนิดนึงนะในช่วงนี้ 12.9 เป็นแนวต้านถัดไปนะแนวรับอยู่ที่ 12.2 ไม่ควรหลุดต่ำกว่า 11.9 ตัวของ Triple I นะ Triple I เองก็ จริงๆอยากให้เล่นปิดสัก4บาท6สตางค์ขึ้นไปอ่ะนะจะเริ่มเปิดกว้างแล้วแต่ตอนนี้สัญญาณก็เริ่มมาแล้วนะ เพราะว่าตัวของ Stochastic RSI หรือ MACD เนี่ย เริ่มที่จะขยับขึ้นแต่ volume เนี่ยมันไม่ค่อยตามนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูราคาปิดดีๆนะถ้าปิด above เส้น50 วันเนี่ยอันนี้ดูมีโมเมนตัมนะถ้าผ่านขึ้นไปได้จริงเนี่ยคือทะลุ 4.6 ขึ้นไปเนี่ยนะก็จะมีแนวต้านแถว 4.14 นะแล้วก็ 4.24 นะ แนวรับอยู่ที่ 3.96 ไม่ควรหลุด3บาท90 AOT นะฮะ AOT ก็ต้องบอกว่าขึ้นมา คือเปิดแก็ปขึ้นมาแหละคือถ้าเราย้อนกลับไปดูนะฮะ โซนที่เป็น ผมขอลองแมป ตัว High กับ Low นะ ต้องบอกว่าตรงนี้เข้ามาอยู่ในโซนแนวต้านนะโซนแนวต้านคือ 61.8% เนี่ยมันคือ 57.5 นะเพราะนั้นอยู่ในโซนแนวต้านนะ คือถ้าเบรกขึ้นไปจริงๆเนี่ยนะหมายถึงว่าทะลุ 59 ขึ้นไปอ่ะแนวต้านถัดไปเนี่ย ก็จะไปอยู่โซน 62 กับ 64.75 แล้วนะตรงนั้นนะ แนวรับเองเนี่ยมองไว้ที่ จุดที่เบรกขึ้นมาได้ก็คือโซน 55 บาทนะ ไม่ควรหลุด 53 ลงมา ตัวของ A-Mark นะฮะ A-Mark เองก็ เริ่มดีนะเพราะว่าขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้หมดแล้ว ครับก็แนวต้านถัดไปนะ แนวต้านถัดไปจะอยู่ 2.92 แล้วก็ 3 บาทนะตัวแนวรับเองเนี่ย 2.7 2 ขออภัยนะ 2.66 นะไม่ควรหลุด 2.60 นะ มีคำถาม AOT ตอบไปแล้วนะแล้วก็ มีตัว PTG นะครับ เดี๋ยวอาจจะตอบไม่ได้ทั้งหมดนะเดี๋ยวพอดีว่ามีคำถามค่อนข้างเยอะนะ PTG ก็ 8.75 เป็นแนวต้านนะแล้วก็ โซน 9 บาทนะ แนวรับ 8.2 ไม่ควรหลุด 8 บาทนะ ตัวของ CRC นะฮะ CRC เองก็ แนวรับอยู่ที่ 21 บาท นะ ตัวแนวต้านเนี่ยมองขึ้นไปแถว 22.7 ที่ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ 22 ก่อนนะ 22 แล้วก็ 22.7 นะแนวรับ 21 บาทไม่ควรหลุด 20.4 ลงมานะ ตัวไทยคมนะทุน 9.55 ถือต่อขายที่เท่าไหร่หรือขายเลย ก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงแนวต้านตอนนี้ขึ้นมาชนแหละนะตรงนี้ 10.2 นะ คือถ้าทุนต่ำเนี่ยมันยังพอ run trend ได้นะเราก็ใช้ตัวเส้นค่าเฉลี่ยนี่แหละที่จะเป็นตัว mark จุด stop นะก็คืออาจจะใช้ โซนเส้น10วันเนี่ยนะก็คือ 9.7 เนี่ยไม่ควรหลุดนะคือถ้าหลุดต้องล็อก profit นะแต่ตอนนี้มันก็มีลุ้นที่จะไปต่อเพราะว่ามันความจริงลงมาด้วยนะแล้วก็ตีกลับขึ้นไปนะ 10.2 เนี่ย แล้วถ้าเราดูในเชิงของเทคนิคเองเนี่ย ไฮถัดไปเนี่ยมันอยู่ที่ 10.7 นะมันก็ยังพอมีรูมในการลุ้นไปต่อ นะก็ถ้าขึ้นไปถึงแนวต้านคือตอนนี้10แนวต้านถัดไป 10.7 กับ 11.1 นะอาจจะไปทยอยแบ่งขายที่โซนนั้นก็ได้นะแล้วก็มีจุดล็อก profit เอาไว้กรณีที่มันหลุด 9.7 ลงมาประมาณ CBG นะฮะการบินไทยก่อนนะ การบินไทยแนวโน้มก็ต้องบอกว่า คือมันก็อาจจะยังมี overhang อยู่นะเรื่องของ หุ้นที่ติด silent period พวกนี้มันยังไม่หมดนะฮะแต่มันจะเป็นอีกช่วงหนึ่งนะ แต่ในช่วงนี้ที่ผ่านมาคงซับ แรงขายไปแล้วล่ะนะถ้าถามว่าแต่ว่ามันยังไม่เล่นเบรกตัวเส้น200ไงในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยมันเล่นเบรกเส้น200มันก็ดูมีความน่าสนใจกว่านะ ตัวของแนวต้านนะฮะมองที่ 7.60 บาท 7.65 นะแล้วก็แนวรับเนี่ย 6.50 บาทนะไม่ควรหลุด 6.15 บาท CK นะฮะ CK เองก็ต้องบอกว่าเริ่มดีแล้วนะเพราะว่าเล่นเบรกตัวโซน200วันนะ ถ้าเราลองตีแนวต้านนะฮะคือแนวต้านถัดไปก็จะเริ่ม ไปแถวโซน15บาทแหละคือ 61.8% เนี่ย ประมาณ15บาทอะตีกลมๆแล้วกันนะประมาณ15บาทแนวต้านนะ ตัวของแนวรับเองก็ 13.8 นะไม่ควรหลุดตรงโลนี้ 13.4 อิชินะฮะ อิชิเองก็ เรียกว่าไต่ระดับขึ้นนะเป็นลักษณะที่เป็น sideway up แบบนี้ ถ้าเป็นการถือ run trend ไปนะต่อไปนะ แล้วก็ตัวของแนวต้านนะครับ แนวต้านถัดไปเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ย ก็ประมาณสักเดี๋ยวผมขอ ลบแนวตรงนี้นิดนึง ถ้าแนวต้านถัดไปนะคือมันโอ้มันลงมาลึกมากนะ ถ้าเราลอง map ตัว high ด้านบนแล้วก็ดู นะมันก็ ยังพอมี room ในการถือต่อนะ 14.8 15.2 จะเป็นแนวต้านถัดไปนะ เพราะว่าเริ่มทำ high ขึ้นมาแล้วแนวรับก็ อยู่ที่โซน 13.7 ขออภัย 13.8 นะไม่ควรหลุด 13.5 ลงมา อินเซ็ต ขาขึ้นแล้วหรือยัง คือต้องบอกว่าถ้าจำกันได้นะ คุณบู้นะเริ่ม recommend ตั้งแต่ช่วงนี้นะแต่ถามว่าเป็นขาขึ้นหรือยังเนี่ย มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่ามันทำไฮต่อเนื่องเลยนะแล้วถ้าไปดูชาร์ตรายสัปดาห์เองเนี่ย มันก็เบรกโซนเส้น50 week มาแล้วนะเพราะฉะนั้น ถือว่าระยะ สั้นระยะกลางมันดีแล้วนะตอนนี้นะก็คือลุ้นแต่อย่างเดียวว่ามันจะ หมดแรงเมื่อไหร่นะหมายถึงว่า มันจะเริ่มตึงในระยะสั้นเมื่อไหร่เพราะตอนนี้มันก็เริ่มที่จะเข้ามา overbought อีกแล้วนะ RSI 72% ตรงนี้ แต่ถามว่าแนวต้านอยู่ตรงไหนเนี่ยก็จะมีโซนนี้ก่อนแหละนะโซน 2.20 บาทเนี่ยแล้วก็ ถัดขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นโซน 2.34 บาท นะ2 แนว นะแนวรับนะฮะก็คือจุดที่เบรกขึ้นมาได้นะ2บาท8สตางค์นะไม่ควรหลุด2บาทลงมานะ ตัวของ EA WHA นะ EA นะครับ EA ก็ 3.40 บาทนะแนวต้านเส้น200นะ แนวรับก็ จริงๆมันก็คืออยู่ตรง โลนี้นะฮะ3บาท4สตางค์นะ จุด stop loss ก็คือ3บาท ในส่วนของขอเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะ MTC แล้วกันนะ MTC เองก็ต้องบอกว่าหุ้นมันลอยขึ้นมาแล้ว นะ break out ขึ้นมา break out ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็น break away gap ขึ้นไป นะก็เชื่อว่าถ้ายืนตรงนี้200วันนะไม่หลุดเนี่ย ถัดไปก็จะมีแถวแถว โลตรงนี้นะฮะ 39.25 เอากลมๆก็39ครับแล้วก็ 41.5 แล้วนะ39 41.5 จะเป็นแนวต้านถัดไปแต่ต้องเบรก 38.5 ขึ้นไปก่อนนะ เพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าเขาจะสร้างกรอบที่เป็น ไซด์เวย์แคบๆแบบนี้ก่อนหรือเปล่านะเพื่อสะสม เรียกว่าเป็นกรอบในการบีบอัดของราคาก่อนที่จะวิ่งขึ้นนะก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้มันเปิด gap ขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็ค่อนข้างชี้ว่ามันเป็น bullish gap ที่เกิดขึ้นนะ MACD ก็ เรียกว่าทำ high จุด stop แล้วกันนะไม่ควรหลุด35นะก็คือ gap เปิดมาแล้วไม่ควรหลุดนะประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจตอบทุกคำถามหรือเปล่าอาจจะมีหลุดไปบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้คำถามเยอะมากแสดงว่าตลาดดีถูกไหม ตลาดดีคนก็อยากจะเข้ามาเก็งกำไร นะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของ overbought นะฮะ ก็ หุ้นที่มันขึ้นไปไกลมากๆแล้วน่ะก็ไม่ต้องไปไล่ราคามากนะหาหุ้นที่มันอยู่โซนล่างบ้างนะ หุ้นที่ laggard บ้างนะ เรียกว่า ระมัดระวังแล้วก็จำกัดความเสี่ยงตัวเองนะไม่ไปสู้ราคามากจนเกินไปนะเพราะว่า SET Index เราต้องบอกว่า outperform คนอื่นมาค่อนข้างเยอะแล้ว นะ แล้วก็น่าจะตอบรับเรื่องของการเลือกตั้งไปบางส่วนแล้วนะประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนทุกคนนะก็หมดเวลาแล้วนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีนะครับ